ขบวนรถธรรมดา 255 นะครับ Thonburi - Lang Suan วันนี้รถจักรดีเซลทำการนะครับเป็นอัลสตอมหมายเลข 4106 เครื่อง MTU นะ ตอนนี้ก็จอดสถานีราชบุรีนะ วันนี้เรามาดูบรรยากาศรถออกที่ราชบุรีนะผม เดินไปดูใกล้ๆรถจักรกันหน่อยนะ ทางด้านขวาของผมนะครับก็เป็นสถานีราชบุรีอาคารใหม่นะครับที่กำลังก่อสร้าง นี่นะ มาถึงบริเวณหัวขบวนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีการรับส่งสินค้ากันบริเวณท้ายขบวนนะครับผมแล้วก็พวกพ่อค้าแม่ค้าที่ขายก๋วยเตี๋ยวราชบุรีนะ ซึ่งเป็นของชื่อดังที่ สถานีนี้นะครับทุกท่านน่าจะรู้ดีเนาะ มาราชบุรีต้องนึกถึงก๋วยเตี๋ยวปลานะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา ก็ยังมีการขนส่งสินค้าท้ายขบวนอยู่นะ นะครับก็ฟังเสียงเครื่อง M นะครับตรงนี้ ยังมีเวลานะครับที่เราจะเดินมาตรงนี้ได้นะ ตอนนี้พนักงานนะครับ พนักงานให้สัญญาณธงเขียวนะตอนนี้ ไปแล้ว255นะครับ
สำหรับขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 255 เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีปากท่อ สถานีบางเขน และสถานีเพชรบุรีเป็นสถานีต่อไปครับ
นะครับขบวนรถก็จะไปจอดอีกทีที่สถานีปากท่อนะครับ 255 Thonburi - Lang Suan ท้ายดีครับ โอ้โห สุดยอดครับ